แนะนำหนังสือเล่มเดิมที่เคยแนะนำแล้ว แต่วันนี้มาแนะนำในฐานะที่อ่านไปแล้วเกือบครึ่งหนึ่ง Creative Blindness ภาวะสมองบอด อ่านไปเกือบครึ่งละเล่าให้ฟังแบบย่อๆก่อน คือเล่มเนี้ยจะพูดถึงความคิดสร้างสรรค์นั่นแหละเอาง่ายๆ ในเล่มอ่ะเขาก็จะเป็นบทสั้นๆ เป็น chapter สั้นๆ เป็นตอนสั้นๆ ของแต่ละ topic แต่ละเรื่องเล่า 4-5 หน้าต่อ chapter อะทีเนี้ยมันมีหลายตอนมากๆที่เรารู้สึกว่ามันเป็นตัวอย่างของความคิดสร้างสรรค์ที่เราคาดไม่ถึงอะส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นอะไรที่ยากด้วยนะ แต่แค่เราไม่ได้นึกถึงในแง่นั้นในมุมนั้น ผู้เขียนนะเขาทำงานเป็นนักโฆษณาอยู่ในวงการโฆษณา การโฆษณาที่ดีอะก็คือจะต้องมีผู้ส่งสารนี่ก็คือโฆษณากับผู้รับสาร ดังนั้นมันจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับการสื่อสาร การส่งข้อความส่งสารไปหาคนที่รับสาร โดยพยายามทำความเข้าใจเขาเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการอะไรประมาณเนี้ย แล้วในเล่มเนี้ยก็มีหลายเรื่องที่เรารู้สึกว่าเออเจ๋งดี น่าสนใจนึกไม่ถึง คือเราทยอยเอามาเล่าให้ฟังบ้างแล้วแหละ แต่อันนี้คือการแนะนำแบบแนะนำจริงๆอีกครั้ง ดูดิที่คั่นไปเนี่ย มันมีทั้งเรื่องราวที่น่าสนใจที่รู้สึกว่าว้าว กับบางเรื่องที่แฝงหลักคิดที่เอาไปใช้ได้กับหลายเรื่องมากๆ โดยเฉพาะการสื่อสารหรือการมองการปรับมุมมอง ดังนั้นเล่มเนี้ยเอาตรงๆ ต่อให้ไม่ได้ทำงานวงการโฆษณา ไม่ได้เป็นคนที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์เยอะๆ ก็สามารถอ่านได้ เพราะเราเชื่อเลยว่าเล่มเนี้ยมันจะเปลี่ยนมุมมองเราในบางสิ่งบางอย่าง ทำให้เราอาจจะเปลี่ยนวิธีการมองปัญหาใหม่ เจอการแก้ปัญหาใหม่ หรือวิธีการมองชีวิตใหม่ อยากให้อ่านแล้วอ่านง่ายมากๆ ด้วยความที่ chapter หนึ่งอะสั้นๆ แล้วนอกจากสั้นๆแล้วอะมันยังมีความรู้สึกทำให้เราทึ่งด้วย ดังนั้นก็จะอ่านเพลินๆ อ่านไปเรื่อยๆ เหมือนมานั่งอ่านเรื่องเล่าเล่นๆ มากกว่า ไม่ใช่เป็นวิชาการที่โอ้โหข้อมูลเยอะเนื้อหาเยอะจริงจัง อ่านเลยอยากให้ทุกคนได้อ่าน อันนี้แต่ถ้าอ่านไปเรื่อยๆแล้วเจอเรื่องน่าสนใจก็จะพยายามเอามาเล่าอีก แล้วก็อ่านจบแล้วเดี๋ยวจะมารีวิวอีกรอบนึง แต่ว่าโอ้โห อ่านเถอะขอร้องชอบ